เถื่อนนะฮะอุชุกโรณ วัดกุดเรือคำตำบลกุดเรือคำ อำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนคร ซึ่งก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะที่พวกเราได้มีความกตัญญูก็คือ ตอบแทนกตัญญูก็คือรู้จักบุญคุณ กตเวทีก็คือตอบแทนบุญคุณ เป็นของคู่กัน กตัญญูรู้คุณแล้วก็ตอบแทนบุญคุณพ่อแม่ครูบาอาจารย์ ถึงแม้ว่าท่านจะ ลาลับดับขันหรือ ไม่มีชีวิตอยู่แต่ คุณความดี ศักดิ์ศรีของความเป็นชาวพุทธเรา ยังคงจารึกให้พวกเราได้เห็นบรรยากาศ โดยเฉพาะแล้วเนี่ยลูกศิษย์ลูกหา เมื่อถึงวันสำคัญ ปีนี้เนี่ย เป็นงานบำเพ็ญกุศลครบรอบวันมรณภาพปีที่ห้าสิบสี่ ปีที่ห้าสิบสี่แล้วนะครับ เราทำทุกปีทุกปีก่อนเข้าพรรษา ปีนี้ก็ จังหวัดสกลนครเราปีนี้ฝนมาค่อนข้างจะแรงหน่อย อำเภอพังโคนน้ำไม่เคยท่วม แต่ตลาดสดอำเภอพังโคนลุยน้ำ นะแต่ก็แปลกเนาะ อำเภอเมือง ขึ้นชื่อที่สุดเมื่อปี สองปีที่แล้วเนี่ยฝนตกหนักมากๆเลยแล้วก็น้ำทะลักเข้าสู่ เทศบาลเมืองสกลนคร แต่ว่าปีนี้เนี่ยฝนกระจายไปทั่ว และก็อุดมสมบูรณ์ ชุมชน นะสกลนครเมืองแห่งการแสวงหา สกลนครเมืองแห่งพระอริยสงฆ์ วัดถ้ำผามีเป็นเสมือน สถานบ่มเพาะพระอริยเจ้าพระอริยสงฆ์ ทั้งหมดทั้งมวลถ้าจะเอ่ยชื่อแล้วเนี่ยสาย หลวงปู่มั่น สายหลวงปู่เสา ซึ่งถือได้ว่าเป็นพ่อแม่ครูบาอาจารย์สายวิปัสสนาธุระ มีลูกศิษย์เยอะมากๆจังหวัดสกลนครก็เป็นแหล่ง สำหรับการศึกษา พัฒนา ให้กับ คนผู้ใฝ่บุญ คนผู้ใฝ่ที่จะเดินตามรอย ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อันนี้ก็คือ วิถีชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกัน บางคนยึดมั่นถือมั่น ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะชีวิตฝากไว้ให้กับพระพุทธศาสนา ชีวิตจะต้องฝึกหัดขัดเกลา นะ โดย ศัยตัวเอง เป็นที่ตั้ง หลวงปู่มั่น ก็เป็นบุคคลสำคัญที่องค์กรยูเนสโก ยกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลกเมื่อวันที่ ยี่สิบ มกราคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม หลวงปู่มั่นได้ยกให้เป็นบุคคลสำคัญของโลก สาขาสันติภาพโลก นะไม่ใช่ธรรมดานะ สมัยก่อนๆทางนู้นก็ ระดับโลกนั่นก็คือหลวงปู่พุทธทาส พระอริยสงฆ์จากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ก็ถือว่า องค์กรระดับโลกยกให้เป็นพระระดับโลก ประเทศไทยเราโชคดี ประเทศไทยเรามีวัฒนธรรมงดงาม ประเทศไทยเรามีพระมหากษัตริย์ ทรงเป็นเอกอัครราชอุปถัมภก ยกพระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติ ถึงแม้ว่าจะยังไม่บรรจุไว้ในกฎหมายรัฐธรรมนูญแห่งพระราชอาณาจักรไทย พระพุทธองค์ท่านทรงพระปรีชา ก็ให้คนไทยเราไม่ว่าจะเป็นศาสนาคริสต์อิสลามซิกฮินดู สามารถที่จะนับถือศาสนาแบบสากล ไม่ได้ไปแบบเผด็จการว่าจะต้องนับถือพุทธอย่างเดียว เพราะฉะนั้นที่เราเป็นชาวพุทธก็อย่าหลงทาง พุทธะแปลว่าตื่น เราจะต้องตื่น นะอย่าอยู่ในมุมมืด เราจะต้องมีสติ มีปัญญา พระพุทธศาสนา เอ่อเป็นศาสนาอันดับหนึ่งของโลกที่มีเหตุมีผล นะ